กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนสุหมองสุบอนกราบสบายดี มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องมวยเพิ่นกะ โชว์ฝีมือทำ ผัด หมี่พ่อแม่พี่น้อง ปา โท ผัดหมี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ย ผัดให้ เพิ่นมาเผาพ่อใหญ่พ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่กับ ย่างบ่ได้2 วันแล้วพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เอ้ยน้องมายามตาจอยก็เลย
เอ้ยน้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามหรือว่า
ผัดหมี่ สู่กินพี่น้อง
มาเผาตาจอยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตาจอยกะคือพี่คือน้องเห็นนั่นแหละเนาะ มื้อนี้น้องมวยก็เลยจัด หมี่พ่อแม่พี่น้องต้อนรับเพิ่น เนื้อหมี่มาเบิ่งเนื้อหมี่กันเลยพ่อแม่พี่น้องโอ้โห สุดยอดไปเลย
ตอนปรุงน้องมวยกับบ่ได้นะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง
ตอนปรุงตอนหยังก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
เพราะว่าแอบลักสูตรเข้ามาพี่น้องเอ้ย สิได้แต่ฉันมั้ง
มาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิซีมว่าซั่น
สักสิมันสุกหรือบ่ก็มาสุกก็เติมนะ อันนี้หอยเอาเขาจะหนอกคือดัง เส้นก็อยากสุกเลยให้มันเถอะ เติมน้ำก่อน
มาทางด้านนี้ก็ต่อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
พี่น้องพ่อแม่พี่น้องแบบว่าเพิ่นมาจอบตาจอยพ่อแม่พี่น้องน้องชายพ่อใหญ่ล่ะ
คือมา
ยายมายายมา
มายายมากินข้าว
เอาเลย
นี่นะยังพัดหมี่ยังบ่สุก
มากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกัน เมนูมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง
สุกเผ็ดกระด้าง
สุเผ็ดกระด้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่กบ ของแซ่บบ้านเฮา
ทำแซ่บหากินยากแต่บ้านเฮาซื้อได้กระด้าง
ทางด้านพ่อใหญ่ก็เหลือแต่โค้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้
เอามันนี่มาซื้อมาเลย
ไปก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้
เมปาว่าเอาหา
แม่ปะว่าเพิ่นนั้นได้เฮ็ดแห้งพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ดีครับยังเลยนะ
นี่ของจริง
ได้บ่ปลาเพิ่น พ่อใหญ่เอ
อย่าไปผ่ากล้องครับตี
โอ้ยบน
แล้วก็บ่ได้ผ่านมาทางหลังกล้อง
ก็บอกเขากับปิดเลย
บ่ได้ สามมื้อแรงบ่ได้ผ่านแล้วว่ะ
ร้านไผ่มันเห็ดหมี่ค่ะ
น้องมวยเพิ่นจัดหมี่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ทำหมี่เนาะ
กินแล้วคนยังอิ่มอยู่นำบางเว้นนี่
จางอยู่บ่
เขาหัวกับมกป้ามันยังบด
ทางด้านนี้ให้พี่น้อง
สุดนะจางอยู่
สามโมง
ลูกชาย
จะได้สนะ
เอาอยากจะเข้มสุดเผ็ด
รับจ้อย
บ่ได้พอได้บ่ได้พอดีเอาบาดได้ก็บ่อิ่มเอาไปได้ก็ได้ห้วยเบิดซา
<laughs> รับค่าขวดนมพ่อพี่น้อง
ดูบ่อยากของเขาแรงเฮ็ดจื้ออยู่บาดนี้
นี่คือเอามาอีพอใส่ตู้เย็นมันก็สอง
พากันเผาพ่อใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย แหละ แต่ละมื้อครับจนเที่ยงคืน จึงได้นอน
คืนขึ้นมันก็
เพิ่น
ร้านกับพ่อร้านแอบ
อันน่ะ เพิ่นนอนบ่ค่อยหลับพ่อพี่น้องพ่อใหญ่ฮะ คันหมู่เพื่อนมาเล่นหลายๆเพิ่นดีใจ <laughs> แบบว่าคันอยู่คนเดียวแล้วก็
เหงา
เหงาพ่อพี่น้อง
มีหมูแล้วก็ว่าน้ำหมูแล้วแบบนี้ให้แน่
ปกติถ้าบ่มีคนนี่เพิ่นสินอนอยู่
บ่ปากบ่ติง
เหงา
บ่ปากบ่ติงเจ็บบ่หรือจั่งใด
รักแกะบ่
FC ก็ว่าบ่าวขวัญว่าคือบ่พาไป หาหมอเพิ่นว่า ก็พาไปมาแล้วพ่อพี่น้อง พาไปมาแล้ว
หมอเพิ่นก็ให้หากินยาพื้นบ้าน
หมอเพิ่นก็ ให้มากินยาพื้นบ้านพ่อพี่น้อง
บ่เคยมา
ยาสมุนไพร
เสียเลย
ครีมนี่ หอมน่ะ นี่ค่ะ
หนังเอวสูงเอวเนิน
โอ้เด็กๆนอนแต่หัวแรงเลยมื้อนี้
มีแห้งหูแน่ว่านั่งกันและคนนอน
ตัวนี้ได้นี่จอมยุงคักนี่
อืม
อ่า
เพิ่งขันเลย
จอมดื้อบ่
อีแม่เจ้าสิไปอีกบ่มื้อนี้บ่คิงไป
อืม
เขาเฮือนเด้อเออ
อืม มันใหญ่เลย
หมอหน่อยมันชอบพ่อใหญ่แน่ว่าพ่อใหญ่เลี้ยงเลยยังว่าบ่กล้าโอ้ยบ่กล้าอะไรเลยลูกเอ้ย
ไปเล่าสู่อินพังหมดเลยนะอินจังหอบเขามาเดี๋ยวไปเพาะกันอยู่หน้าหั่นนะ
อืม
เออ ไปบ่เฮ้ยปากส่วนกับน้องสาวน้องสาวว่าไปก็ไปว่าซั่น มากินข้าวจังมาว่าซั่น
อืมเกิดมาไล่
อ่า
ตายอยู่ใน อยู่ลำ
อ่า เฮาก็บ่มีเวลามาหาเราได้หมอว่าเฮาบ่
มากินข้าว
มาเข้ามาในพี่อ้าย
มากินข้าว
นั่นอ้ายเพิ่นก็มาเจาะพ่อใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย
เขาแรกกับยังกันน่ะ
สุเพชรกระด้าง
ไม่ สูบเพชรอ่อนแล้ว เองออกไปแล้วนอนนอนเปรมเลยเห็นแต่ซึกซึกไม่อยากรับอยากรับ
บ้าแล้ว
โอ้ย
โอ้ยจะไม่ทราบว่าอยากนอนมาแต่เกี่ยวอย่างนี้นะป้าคือเดี๋ยวไปจนบ่าย
นึกว่าแต่บ่มีคนได้นั่งอยู่นั่นนี่นะ
ขายขนาดบ้าบ่
โมงว้า
ว่าบ่แม่
มาตอนไหนบอกเว้ย
แล้วก็
ไป
มิดหูขาดได้หน่อย
บอกคืนนี้
อ้าว
หนัก
มาตอนไหนคือบ่เห็น มาบ่เห็นได้จะเมื่อเพิ่นเลยอีแหละ
มันจ่อข่อยนะ ไปแล้วไปเลย
นั่นดิ
หอยไม่พุดนั่นดิ
เว้นบ่
อืม ว่าจะได้อันใหม่แล้ว
มาเบิ่งทางด้านหมี่เฮาพ่อพี่น้อง <laughs> ว่าเป็นจั่งใด ว่าพอแล้วบ่หรือจั่งใด ซิมใหม่ว่าซั่น ไปได้น้องมวย รสชาติ
รสชาติใช้ได้อยู่แต่ว่าชิ้นมีมันอยากแข็งเกิน เพราะ เฮาบ่ได้แช่แล้วก็ตอนเฮ็ดก็บ่ได้ใส่น้ำหลายเด้
สูตรไผสูตรลาวพ่อพี่น้อง
ถ้าใส่น้ำหลายกว่านี้มันก็สิ
ตอนเพิ่นเฮ็ดแรกๆบ่าวขวัญก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
พอดีแหละ
พอดีตักไปสู่ เพิ่นกินกันเลยพ่อพี่น้อง ปกติอะ ใส่ อันผักนางเลิศแซ่บพ่อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันบ่มีแล้ว
เก็บผักอันนั้นมา
ผักอิหยัง
ผักแกะแป้วผักแป้น
ว่าผักแป้งบ่ได้ดอก มันอยู่ใน
ได้เห็นอยู่มันสีกเดียว
มันในอยู่ในพู้
ต้องใส่ปูน
นานๆทีพ่อพี่น้องสิได้เห็นน้องมวย เฮ็ดหมี่ให้กินเนาะ
ครั้งแรกในชีวิต บ่ได้ว่านานๆ
ครั้งแรกในชีวิตของน้องมวยเพิ่น
ผักหอมป้อม ใส่หลายเกินไปบ่จ๊ะ
บ่าวขวัญกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีใจที่ได้เห็นพี่เห็นน้องเพิ่นมาเยี่ยม พ่อใหญ่เนาะแม้ว่า เพิ่นมาเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อาการของพ่อใหญ่ก็คือพี่คือน้องเห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ลุกไปก็ยากเพิ่นว่า ย่างก็ยากพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าอาการถือว่าหนักเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยขึ้นปากช่องขึ้นเมืองพ่อแม่พี่น้อง เข้าในเมืองไปหาซื้อเส้นหมี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาทำสู่พี่สู่น้องเพิ่นกิน
โอเค หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้พี่น้องแล้วเลย
ปาโธ่พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆกันพ่อแม่พี่น้อง สวยงาม ปาโธ่ สุดยอดไปเลย
ชิมก่อน
หลายเทื่อซิมเบิดก็สิบ่ฮอดแขกเพิ่นแล้วบาดนี้ เรือนครัวบ่าวขวัญแล้วก็สิรกแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆหลายๆเนาะ เรือนครัวบ่าวขวัญก็สิ แม้ว่ามันก็รกแหน่แหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ยายเพิ่นก็เฮ็ดกินไปเมื่อกี้นี่เนาะ
จนลืมจนตกใจ
มื้อนี้นะ มี 3-4 แม่ครัวพ่อแม่พี่น้องป้าสร้างป้าแหล่แล้วก็น้องมวยยาย
ปรินมาแล้ว
มากันเบิดแล้ว
มาแล้วบอก อีกสองจาน
คือเฮ็ด3เลย เขาเจ้ามาหลายได้ จะได้กะ บ่าวขวัญเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ สิได้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้เนาะจังได๋กะ
เอ้า คือบุทาเบิ่งตอนเพิ่นกินก่อน
จังได๋ก็ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นกินก่อนพ่อแม่พี่น้องน้องมวยเพิ่นว่าให้ <laughs> ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นกินให้เพิ่นชิมเบิ่งรสชาติว่าสิออกมาเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิแซ่บบ่หรือบ่แซ่บน้องมวยเพิ่นอยากรู้พ่อแม่พี่น้อง นั่นแบบว่า ครั้งแรกในชีวิตเพิ่นเลยเนาะที่ได้ทำแล้วก็ตื่นเต้นเพิ่นว่าดีใจแบบว่า ดีใจหั้นแหละแบบบ่ควรเฮ็ดแรกๆพ่อแม่พี่น้อง
โอเค ไป
ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมกันพ่อแม่พี่น้อง น้องมวยกำลังเอาออกมา
มีอยู่คะเนี่ย
ไปกินข้าว
แต่มีอยู่แต่ว่า
มีน้อยนึง
โอ้ยน้อยนะเนี่ย
เห็ดลอง
เห็นแล้ว
เห็ดเขิงโลบ่ได้ฮอดโล ว่ารสชาติยามรสชาติมันบ่ผ่าน
ลองบ่
มือใหม่
นะ
มันเป็นยังสิบ่พา มันกับพา
ลองกินลองซิมดู เป็นจั่งใด
นั่งคือนั่งเคลื่อนรถไถค่ะแท้
นะ
เอาไปตรงนี้ แม่
เรือหัวจักหน่อย
โอ้นั่งนี่แหละบ่เป็นหยังดอก
เห็ดไหมสิเห็ดไหมให้ดอกค่ะ
เอาเนาะปั้นหน่วยเอามาพี่
เป็นได้บ่
ปัด
เอา
เห็ดมันอยากหนึบๆได้ป่ะ
ให้เข้ามา
ฮะ
ให้ใช้แหละ
เห็ดมันอยากหนึบ
ยังเสียต่ออยู่บ่เฮ้ย
เสน้ำบ่นี่
ๆให้เห็ดบ่
บ่
กินเบิ่งซะก่อน
มาพอทิ้ง กินในตู้บ่เป็นนะ
เสบ่นี่นะ
บ่ทำไมเสีย้
โอ ย
ให้เด็กน้อยจักหน่อยลุงเลยไป
ขี้ขี้ เป็นเลย ขี้เป็นละ
เอามาพี่ลุงบ้าน
โอ้
พัน
กินข้าวกับกินกิน
เป็นไงเข้มบ่
ว่าจะได้ ออกแต่เฮือนนี่พอมาพี่บ่นี่นะ หมอทอง
บ่ได้เข้มแต่เสียแต่มันแต่กัน
หมอทอง
แล้ว
มันกินแล้ว
เอาอะไรพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ว่ะ
บ่าวขวัญเองก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้
ตลาดยังแล้วเนี่ย
แล้วมันก็นี่ดิ
จะได้กระเพาะกันโอกาสหน้าให้พี่น้อง
นะเพิ่นใส่น้ำพึ่งบ่จ้า
จักมือจังเฮ็ดพูดกิน
สบายดี